สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่อนุสรณ์สถานแห่งชาตินะครับ อยู่ในงาน 5 ธันวา แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจัดงานที่เรียกว่าอภิชาตบุตรรวมใจภักดิ์ครั้งที่ 5 นะครับ ซึ่งมีเซเลบริตี้ดาราสื่อมวลชน แล้วก็นายแบบนางงาม แล้วก็ในส่วนของศิลปินต่างๆ มามากมายนะครับ ในวันนี้เนี่ยพวกเรารู้สึกภูมิใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจมากที่เรารางวัลที่วันนี้เราจะแจกก็คือ พ่อดีเด่น แม่ดีเด่น แล้วก็ลูกกตัญญูดีเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนเนี่ยที่ได้มาในวันนี้คือตัวอย่างที่ดีของสังคมที่เราจะปลูกฝังตัวอย่างที่ดีให้กับสังคม แล้วก็ปณิธานว่าพวกเราเป็นกลุ่มที่รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็มีความจงรักภักดีต่อสถาบัน แล้วก็รักชาติประเทศไทยนะครับ ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ วันนี้เรามารวมใจกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในงาน 5 ธันวาเพื่อ รำลึกถึงรัชกาลที่ 9 ที่พวกเราบูชาแล้วก็เทิดทูนไว้เหนือหัวเหนือเศียรเกล้าต่างๆนะครับพร้อมทั้งพวกเราหลาย ๆ คนนะครับที่มาในวันนี้เนี่ยก็จะร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี แล้วก็เพลงต้นไม้ของพ่อด้วยครับเดี๋ยวเรามารู้จักกันหลาย ๆ คนนะครับ ว่าในวันนี้นั้นเรามีใครมากันบ้างครับ ขอเชิญท่านแรกครับ
ค่ะ จิดาภา ดรจิดาภาแต่สกุลนะคะ นายกสมาคมสตรีไทยสากลค่ะ พูดอะไรต่อลูก <laughs> วัน
ความรู้สึกความรู้สึกความรู้สึก
กับความรู้สึก ก็วันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่าน ยินดีกับทุกท่านที่ได้รับสายสะพายของ รวมใจภักดิ์
อภิชาตบุตร
อภิชาตบุตรเพื่อเทิดทูนพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับโอเคครับ ต่อไปครับต้องแนะนำตัวนิดนึงจ้ะ อ่าค่ะ พูดเลยค่ะพูดเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาภัคหนูแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องอิงฟ้าอายุ10 ปีค่ะ
โอเคครับคนต่อไปเลยครับ พี่เอต่อเลยครับ
พี่ก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชีวนัทสุภัทรบลนะครับ ผู้อำนวยการกองประกวด Mr. and Miss University นครราชสีมา แล้วก็ Mr. and Mr. Teen นครราชสีมาด้วย รวมถึงนางสาวนครราชสีมาด้วยนะครับ และเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ Mr. Universe นครราชสีมาด้วยนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับเกียรติให้มารับรางวัลนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเราตั้งใจทำงานมาตลอดระยะเวลาการทำงาน และวันนี้มีคนที่มองเห็นความสำคัญของทีมเรานะครับ ให้ได้รับเกียรติได้รับลูกกตัญญูทั้งสองคนนะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วยต้องขอบคุณเป็นอย่างมากกับคณะผู้จัดงานในครั้งนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
รู้จักน้องๆนิดนึงครับที่มีตำแหน่งการันตีมาในวันนี้ด้วย
ครับ สวัสดีครับ อิตาลีจรัสพินโยครับ มิสเตอร์ยูนิเวิร์สนครราชสีมาครับ
สวัสดีครับ จิรวัฒน์พันธ์ดีนะครับมิสเตอร์ยูนิเวิร์สอุบลราชธานีครับผม
คนไหนอยากจะแนะนำตัวนะครับขออนุญาต
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิสรุตาวรวุฒิกุล ชื่อเล่นชื่อน้องวิวีค่ะ อายุ 12 ปีค่ะ
ค่ะ ก็อุ๋มอิ่มพรพานาแสนนะคะ เป็นพิธีกรรายการ Open Star ค่ะ ขออนุญาตเรียนนะคะ ชื่ออะไรเอ่ยคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะถือสองไม้ได้เลยค่ะ
อ๋อได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโกศลศรีอ่านนะคะ เป็นสมาชิกของสภาสตรีสากลนี่คนหนึ่งเหมือนกันค่ะ ที่ได้รับเกียรติตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ชัชวัฒน์สุริยะเชวธนาครับ ชื่อเล่นเลมีนครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงอิซาเบลโคปิเต้นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องอีเซ่ค่ะ
ก็พวกเรานะครับขอเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ แล้วก็คนอีกหลาย ๆ รุ่นนะครับ ที่เรียกว่าจะแสดงพลังในการที่เราจะรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็ร่วมกิจกรรมในงาน 5 ธันวาทุก ๆ ปีต่อไปครับ